เอามาข้างหน้านี้มา
อ่าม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 า
ไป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 
กัน
ตรงนี้ถ่ายรูปยาก
ไปมาอ่า โดยศาลจังหวัดร้อยเอ็ดนะอ่าจากเอ่อพื้นที่ตำรวจภูธรอำเภอโนนทรายครับผม แจ้งลูกตำรวจภูนทรัพย์นะครับ ข้อหาซึ่งเขาซึ่งศาลออกหมายจับก็คืออ่าข้อหาว่ากระทำความผิดฐานโดยปราศจากเหตุสมควรพรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปจากบิดามารดา ผู้ปกครองผู้ดูแลและกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี ซึ่งไม่ใช่ภรรยาหรือสามีเองโดยเด็กนั้นยินยอมหรือไม่ก็ตาม ลุงมีสิทธิ์จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ เพราะคำให้การลุงอาจจะใช้การในชั้นศาลนะ เสร็จแล้วลุงมีสิทธิ์ที่จะแจ้งให้กับเอ่อญาติพี่น้องรู้ถึงการจับกุมในครั้งนี้ก็จะดูเรื่องการประกันตัวการสู้คดีครับผมแล้วก็ไม่สบายอะไรก็บอกจะได้พาไปหาหมออะไรนะ อย่างที่ผมพูดเพราะผมตำรวจกองปราบมีสารวัตรเข้ามา ที่จะพาลุงไปที่อ่าศาลจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยตามคำสั่งศาลนี้ ลุงค่อยไปว่ากันที่โน่น
ครับดังนั้นผมโทรบอก
ได้
ลูกๆหลานๆ
ได้หมดเขาบอกใครได้หมดเลยนะครับ บอกว่าเอ่อตำรวจเขาพาหมายศาลมา มาเชิญตัวลุงไปนะครับ โอเค
จะไปวันนี้เหรอ
วันนี้ครับผม
ลุงพูดกันเล่นๆนะ
แข็งแรงอะนะ
กินอะไรบ้างที่บ้าน
ส่วนมากไปกินปลาครับ
ปลา ปลาเยี่ยวอะไร ปลา
ขายผมก็มาทำแกงทำ
อ่า ชื่อปลาอะไรนี่พี่พี่เหลืองแกไปจะไปหาวันนี้
ปลาอะไรอะลุง
ไม่รู้
ผมจะ
ได้ช่วยครับ
อ่าลุงรับว่าเป็นบุคคลตามหมายจริง ไม่เคยถูกจับตามหมายจับนี้มาก่อนนะ
ลุงทำจริงเจียว
โอเคข่มขืนหลอกลวงทรมานหรือบังคับอะไรลุงเลยนะ ไม่ได้ทำให้ทรัพย์สินอะไรเสียหายนะ
ไปสิ
ครับอ่าโอเค
อ่าคุณตำรวจแล้วไป
อ่า
ร้านบุหรี่ผมมีนะฮะ
โอเคงั้น
ข้าวเราตา
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สามสิบเปอร์เซ็นต์ก่อน
ก้อย
ครับครับได้ได้ครับ
อ่า
ครับครับ ครับจำจำได้ยังอ่ะเดี๋ยวผมจะได้ถ้าจำได้ผมจะเล่นจะได้เบิกกันหน่อย
พี่เสือ
ครับ
ลุงแกขอความเป็นธรรมนะแกว่าแกไม่ได้พลาดเพราะบ้านอยู่ติดกัน
ครับ
เด็กมันมา แกอยากขอความเป็นธรรมแกก็ไม่ได้ข่มแกว่าไม่ข่มขืนเพราะว่าทำไปสามครั้งไม่สำเร็จ
ครับ
เออก็
ยังยังลุงยังไม่เรียบร้อยที
เออลุงไม่รู้แต่ว่า
สำเร็จมันก็
แต่ลุงยังขึ้นอยู่ใช่ไหม
ขึ้นอยู่
ขึ้นขึ้นขึ้นคล่อมใช่ไหม
อ่าโอ้
นะ
ขึ้นขึ้นอยู่ใช่ไหม
ขึ้นอยู่แต่ว่ามันไม่สำเร็จเด็กมันเล็กไป
มันเล็กไปนะเออ
ก็เลยไม่เอาแล้ว
ก็ได้แค่ใช้มือใช้อะไรพวกเนี้ยนะเออใช้นิ้วใช้อะไรเข้าไป
เออใช้มือใช้อะไร
วันนั้นลุงก็คือเพราะว่าแต่ลุงไม่ได้ไปสำเร็จข้างในใช่ไหมลุงได้ใช้นิ้วช่วยทีหลังลุงได้ใช้มือช่วยเหลือตัวเองไหมครับ
ไม่ละครับ
แต่ใช้ในแต่ใช้ในเด็ก
ลุงลองลองเล่าดูเนี่ยมันยังไง
แต่การได้กระทำแบบนั้นหรือว่าเข้าไปข้างในแล้ววิธีการก็จะเป็นที่บอกลุงนะ
อ๋อมาได้กรีด
ใช้ มันจะได้รอดเราจะได้ไม่ต้อง
ก็บอกมาได้กรีด
เราไม่ใช่เบียร์ที่อยู่ในคือ
เอาแล้วเขียนตามที่ลุงก็ได้เขียน
ไอ้ก้อยได้เบียร์เหมือนกันเมื่อนะ
นั่นแหละก็คือ
หนึ่งไปไหนเนี่ย
หนึ่งไปกับเชียงรายครับพี่
อ๋อ มัน
แต่แต่ว่าถ้าเวลา
เอาทีไอ้ยาไปไปเรื่องที่มาไปเลยดิ
ก้อยก้อย ก้อย ดีน้องโยโย่
นั่งแล้ว
ดาบนิ่ม
ใช่ไหมมาไม่สิ
โดว่าโอเคก้อย
ดาบนิ่มกองปราบมือ
โอ้ย
ทาง
ไม่คือเกก้อย
ให้ให้เราเซ็นมาพี่เสืออ่ะ
พี่เสียเสร็จ
เอากาแฟไหมใจเย็นๆป๋าพูดตามละมาจากพอพูดภาษายาวีไม่ได้มากก็เพราะว่ามาจากบอกเขา
มันก็ทำไม่ได้มันเด็กมันเล็กไป
เพลงได้เลยเราเรื่อง เราไม่ไม่ได้
เพียงจะเอามือไปจับไปอะไรแค่นั้นเอง
เอ้าไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อลูกคำ
อ่า
อ่า
แล้วก็อย่างหนึ่งคืออ๋อบ้านเด็กก็อยู่ใกล้กันอย่างนั้นเลยลุง
ก็คือบ้าน
นี่ลุงเสร็จ
อ๋อดูเซ็นใหม่ทีนะ
ก็เป็นลูกหลานนี่
อืมเอาใหม่
มัน
โอเคโอเค
ไปหาผมที่บ้าน ผมไม่ได้เอาผม
ไอ้นี่มือตู้แล้วไอ้นั่นก็
อยากอยากได้เงินทีละสิบบาทยี่สิบบาทตรงนี้มันก็ออกไป
อืม
แล้วชื่อ
อันนี้อะไรก็
ชื่อมุสลิมของลุงเองที่เขาที่ที่เขาเรียกกันใครเป็นผู้ตั้งให้ครับ
มาเลบุตมะ
ครับใครเป็นผู้ตั้งให้
เออ
ก็อิหมัม
พบกันแบบนี้เนาะ
อืม
อ๋อในพื้นที่ก็ตั้งให้นะ
กี่ครั้งครับเด็กไปหากี่ครั้งครับ
นะ
เด็กเข้าไปหาที่บ้านกี่ครั้งไหม
สามครั้ง
สามครั้ง ไปรูปคำแต่ก็ไม่ได้ทำแต่ไม่สำเร็จ
แม่จะเห็นมันเล็กไป
อ๋อแต่มีรูปมีการรูปคำอะไรเนี่ยอ๋อ
อ่าสามคำสาม สามสามคำสามวาระสามครั้ง